สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับคุณครูปีน่าลุงศรีหรือว่าคุณครูแก้มสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำขวัญวันเด็ก และก็หน้าที่ของเด็กดีนะคะคำขวัญวันเด็กของปีพุทธศักราช 2565 นั้นว่ายังไง เดี๋ยวเราได้เรียนรู้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงค่านิยมหลัก 12 ประการด้วยกันค่ะ
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียง เลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากฟังเพลงค่านิยมหลัก 12 ประการแล้ว รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย เด็กดีเราควรปฏิบัติตนยังไง แต่หลังจากนี้เราจะได้เรียนรู้กับคำขวัญวันเด็กพุทธศักราช 2565 ว่ามีว่ายังไง เด็กๆ อยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้ไปฟังกันเลยค่ะว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้เขากล่าวว่ายังไง คำขวัญพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2565 รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำตัวเป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูนะคะสำหรับคลิปต่อไปเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เด็กๆ อย่าลืมเข้ามาชมคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งในไลน์กลุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย